เคาะแล้วนะครับ ช่วยไร่ละ 1,000 บาท พร้อมยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง หลังการประชุมนบคครั้งที่ 2 ที่ประชุมมีมติเห็นชอบโครงการช่วยเหลือชาวนา โดยจ่ายเงินสนับสนุนไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือน ซึ่งก็จะใช้วงเงินกว่า 38,000 ล้านบาทนะครับ ช่วยเหลือชาวนากว่า 4 ล้านกว่าครัวเรือน โดยต้องขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.อีกครั้ง แล้วก็คาดว่าจะพิจารณาได้ภายในสัปดาห์นี้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนครับ ส่วนวงเงินนี้จะใช้จากกรอบงบประมาณเดิมของธกส.ที่มีอยู่ 29,000 ล้าน แล้วก็จะมีการจัดสรรเพิ่มอีก 9,000 ล้าน รัฐมนตรีเกษตรย้ำว่าการจ่ายเงินครั้งนี้เป็นการจ่ายเฉพาะกิจ และจะมีการประเมินผลในระยะยาวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของชาวนาครับ ขณะเดียวกันที่ประชุมยังมีมติยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง และเปลี่ยนเป็นโครงการเพิ่มผลผลิตเกษตรกร ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ระบุว่าแม้จะไม่ได้ตามเป้าหมาย 20 ไร่นะครับ แต่ว่าก็เข้าใจถึงข้อจำกัดด้านงบประมาณ เนื่องจากปีนี้ข้าวราคาตกครับ